ครับผมก็ขอสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตของข้าราชการครูท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้ Early แล้วก็ไปมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนี้ครับก็คือความพอเพียงสวนที่มีความพอเพียงครับครั้งหนึ่งผมก็เคยได้ไปเยี่ยม ชมสวนท่านนะครับเมื่อ ประมาณเกือบ10 ปีแล้วแหละครับ ที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ ในวิถีชีวิตแบบเกษตรนะครับนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ท่านก็ใช้เวลา ช่วงหนึ่งนะครับมา ทำสิ่งนี้นะครับผมเป็น สวน ปลูกผักปลูกผลไม้ รวมไปถึงไม้ดอกไม้ประดับนะครับซึ่ง เป็นความภูมิใจนะครับภาพที่นำเสนอวันนี้เป็นภาพนิ่งนะครับเพราะว่าท่านได้ส่ง ผ่านไลน์มานะครับเป็นการทักทายในแต่ละวัน แล้วก็เป็นภาพของความภูมิใจของท่าน ที่ได้นำเสนอแล้วผมเองก็ อดไม่ได้ที่จะตีแผ่เรื่องราวตรงนี้สำหรับชีวิตวิถีชีวิต ความเป็นอยู่แบบพอเพียงนะครับแล้วก็ ผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆดูจากภาพแล้ว ผมคิดว่า เป็นภาพที่หลายๆท่าน ที่ชื่นชอบด้านเกษตรตรงนี้นะครับก็อยากให้มีอยากให้เกิดขึ้นในสวนของตัวเองนะครับ กล้วยก็ไม่ใช่เป็นต้นเดิมนะครับเป็นหลายต้นนะครับ ท่านก็ส่งภาพตัวอย่างของ กล้วย หอมนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้น เป็นฟาร์มเป็นสวนชีวภาพนะครับไม่ได้ ใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะครับเท่าที่ผมได้คุย ได้ ปรึกษากับท่านนะครับตรงนี้นะครับนี่คือลูกสารพีนะครับผม ดอกกันเกรานะครับ ซึ่งก็ต้อง ยอมรับเลยว่าท่านได้สะสมพันไม้ ต่างๆไว้ เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้เรียนรู้ชื่อพันไม้ดอกไม้ประดับลักษณะต่างๆจากท่านนะที่ส่งมา ในทุกเช้าทักทายกันผ่านไลน์นะครับ ผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ท่าน อยู่ศรีสะเกษ ท่านถ่ายทอดความอุดมสมบูรณ์ของท่าน ความอุดมสมบูรณ์ของสวน ได้ความสุข ได้สุขภาพ นี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือความสุขนะครับหลังจากที่ได้เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ชีวิตของการเป็นข้าราชการครูนะครับท่านเองก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับเป็นบุคคลที่ บุคลิกเปิดเผยนะครับแล้วก็จริงใจ นะครับรักพี่น้อง นี่คือความน่ารักของท่านแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่ได้รู้จักท่านนะครับ ก็คือ คุณครูรวีวรรณ ขจรเกียรติเมธีครับผม น่ารักมากท่านก็ส่งดอกไม้มาทักทายซึ่งเป็นภาพที่ไม่ได้ โหลดหรือก๊อปปี้มาจากอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับเป็นภาพจริงส่งมาให้ผมนะครับผมก็ได้ความรู้จากท่าน นะครับ ครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะครับต้องอาศัย ระยะเวลาความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของธรรมชาติของไม้ดอกไม้ประดับ ผักผลไม้ต่างๆนะครับซึ่งต้องมีความรู้ ระดับหนึ่งครับถึงทำได้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่ ท่านได้ถ่ายทอดมาให้นะครับนี่ครับ ดอกรวยไม่เลิกครับสวยงามมาก ปทุมมาครับผม Morning Glory คือผักบุ้งดอกผักบุ้งครับ ถ่ายส่งมาให้มาลัยทองนะครับก็ สักครั้งหนึ่งผมก็ต้องได้กลับไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งจะไปนำ ภาพบรรยากาศสวยๆจากสวนของท่านโดยตรงมาให้ พี่น้องได้รับชม นะครับช่วงนี้ก็ด้วย สถานการณ์ของโควิดระบาดนะครับก็ทำให้การเดินทาง อะไรต่างๆนะครับก็ต้อง คิดให้ดีนิดนึงนะครับก็ ในอนาคตอันใกล้นี้ ก็คงได้ไปเยี่ยมนะครับ นี่ครับ ดอกบุญนาคนะครับสวยงามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ผมอยากตีแผ่ นะครับเป็นความสุขจริงๆครับผม ก็ไม่ใช่แค่ไม้ดอกไม้ประดับนะครับไม้ผล พืชสวนต่างๆมีครบเลยนะครับตรงนี้ เห็นภาพ ตรงนี้แล้วนะครับก็ ต้องยอมรับเลยนะครับผม สวยงามหลากหลายสมบูรณ์นะครับ เกิดจากความรักความเอาใจใส่นะครับดูแล จึงได้ภาพความสำเร็จตรงนี้นะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ความสวยงามของน้ำฝน ชะโลมบนพื้นดิน ที่มีปุ๋ยที่สมบูรณ์ ก่อเกิดความมหัศจรรย์ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหวายที่ท่านเตรียมปลูกในวันวิสาขบูชานะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศบ้านของท่านนะครับ คุณครูรวีวรรณ ขจรเกียรติเมธีนะครับ บ้านบักดอกตำบลแพงพวย อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณท่านมากนะครับที่ได้ส่งภาพความอุดมสมบูรณ์และสวยงาม แบ่งปันให้กับพี่น้องที่สนใจใน สวนเกษตร ได้รับชมนะครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ